สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำน้ำพริกไก่กันนะคะรวนไก่กันนะ
ไม่ใส่น้ำเหรอ
ไม่ใส่เพราะมันไก่มันมีนะ มีน้ำอยู่แล้ว
อันนี้ไก่บดกิโลคะ
อันนี้ หนึ่งโล อันนี้ผ้านี่เป็นผ้าตั้งหม้อนะไม่ใช่ว่า ผ้าไอ้ ริ้วนะ หม้อมันเวลาเราโดนเตาแก๊สตูดมันดำ รวนไก่ให้สุกก่อนนะ จะทำน้ำพริกไก่ เอา เกลือใส่ประมาณแค่นี้นะคะ น้ำพริกไก่นะคะวันนี้จะทำน้ำพริกไก่ สองอย่างมีน้ำพริกไก่กับน้ำพริกหมูไอ้น้ำพริกหมู วันนี้ได้เมนูสองอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ทำน้ำพริกไก่ก่อน มีคนไม่กินหมู อีกคนนึงกินไก่อีกคนนึงกินหมู ก็เลยต้องแยกกันทำแต่กระทะใบเดียวกัน รวนไก่ให้สุกก่อน นี่คือเขาไม่ใส่น้ำมันอีกแล้วนะ เจ้าเดิม เจ้าเดิม อยู่แล้วไม่ให้ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วนี่พริกแกงที่บดไปแล้ว ใส่เข้าไป ใส่มากเดี๋ยวมันเผ็ดแค่นี้พอ ใส่อีกหน่อย แล้วก็เติมเครื่อง อันนี้ซอส สีขาวซอสขาวใส่ลงไปแค่นี้ น้ำพริกไก่ ใส่แค่นี้
No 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 ให้มันหวานด้วยตัวมัน อืม อื้อหือยังไม่ได้ใส่พริกป่นเลยเนี่ย อ๋อแม่ใส่แล้วนี่หว่า
ใส่แล้วไงพริกป่น อันนี้น้ำพริกไก่ เอาน้ำมา เติมน้ำลงไปหน่อยนึง
วางเลย
two in one
เมื่อกี้ภูเขาทองซีอิ๊วขาว
โอ้ยอันนั้นเขาขาใหญ่ ใส่ได้มัดชีวิต ตั้งแต่ อะไรนะ ตั้งแต่ กรรมกรถึงเจ้านาย พวกซอสต่างๆกินกันทุกคน น้ำพริกไก่ ถ้าไม่ใส่ไม่อร่อย ใส่ไว้ก่อน
อืม อร่อยมาก
เป็นไง
เด็ด
วิวชวนชิมได้ใช่ไหมเอาน้ำมันไหมน้ำมันมะกอกไหมหรือน้ำมันอะไรใส่ไหม
เออนี่มันเป็นมะกอกโดนความร้อนไม่ได้ ไม่ใส่
เหรอ
อืมต้องอีกขวดหนึ่ง อืมอร่อยมากอร่อยแล้ว เฮ้ย
เวลากินก็กินใส่กับไข่ต้มนะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำพริก อะไรนะน้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกไก่
โอเคเราใส่ใบมะกรูดหอมแล้วก็ผักชีไป
เครื่องเทศนี่นะจะมีพริกมีพริกแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด
แต่ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แม่
มีพริกมีพริก แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนคล้ายๆพริกอ่อมเราแหละ แต่แค่เราเอามาผัด
ยังไม่เผ็ด
ใส่อีกไหม
ใส่ใส่เผ็ดอีก อืม
นี่นะ
อืม
ก็ไปซื้อไอ้นั่นกินเอา น้ำพริกไอ้อะไรนะผักผักจิ้ม น้ำพริกไก่ กี่นาทีแล้ว อันนี้คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆน้ำพริกไก่ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม